วะวะวันนี้เรายังไงก็ถอนตัวกลับกันก่อนเถอะนะก้อง
พรุ่งนี้เราจะเอาชาคุกลับคืนมาให้ได้เลยให้ได้เลยปีแจ๊บ
โอ้โห พวกยักษ์น้อยไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ ตอนพรุ่งนี้นี่แหละ
เฮ้ย พวกเราเนี่ยไม่รู้ผ่านมาเท่าไหร่แล้วก็ยังเอาชาคุคืนไม่ได้สักทีเลยก้อง
พี่อาโอรอเรื่องไว้เถอะปีใช่แล้วล่ะพรุ่งนี้นี่แหละต้องเอาชาคุกลับคืนมาได้แน่
พรุ่งนี้เนี่ยแหละ
พรุ่งนี้นี่แหละปี
พรุ่งนี้พวกเราจะเอาชาคุคืนกลับมาจากโอจารุมารุได้จริงๆอย่างนั้นเหรอฮะกอง
อืมจริงด้วยถ้ากังวลถึงขนาดนั้นมาลองตรวจสอบให้แน่ใจก็พอแล้ว
อย่างนี้นี่เองลอดไปทางถนนจันเพนแล้วไปลองดูวันพรุ่งนี้สินะกอง
ใช่แล้ว ไปดูว่าพรุ่งนี้เราจะเอาชาคุคืนจากโอจารุมารุได้จริงๆหรือเปล่าพี่อากาเน่ฉลาดสุดๆปี
ถ้างั้นรอไปพรุ่งนี้กันให้ไวเถอะนะกอง
ตูม
แวบ อ๋อ ที่นี่คือเมืองกิกโคในวันพรุ่งนี้งั้นเหรอกอง
ไม่ต่างกับเมื่อวานเลยละปีฮะโอจารุมารุมาแล้วล่ะ
ซ่อนตัวเร็วกอง นั่นนะนั่นอะไรอะกองพุดดิ้งขนาดใหญ่เหรอกอง
ใช่ที่ไหนล่ะพี่อาโอพวกเราในวันพรุ่งนี้กำลังปลอมตัวต่างหาก
โอ้จ้าพวกยักษ์น้อยวันนี้ปลอมตัวเป็นพุดดิ้งหรอกเหรอ
เงอะ
เฮ้ยมีความแปลกในพริบตาเดียวปี
ยะไงโอจารุมารุ
วันนี้แหละจะขอเอาชาคุของท่านอาจารย์เอ็นมาคืนไปแล้วนะรวมร่า
รวมร่าง
ง ได้ยินแล้วจงตกใจ
ดูแลหัวเราะเซ่
เพราะเราเป็นหนึ่งในลูกน้องของท่านเอ็นมะ ให้
อาโอเบ
คิซึเกะอากันเนะ
โอ้จ้าพวกยักษ์น้อยเหมือนเดิมทุกวันไม่เปลี่ยนเลยนะนานๆทีช่วยคิดกันรวมร่างแบบใหม่มาบ้างสิเป็นไงล่ะ
อะอะยาย
การรวมร่างแบบใหม่แล้วกอง
ปล่อยก็ไม่บอก
โอ้จ้าเออ ตัวอย่างก็เช่นคอส A คอส B คอส C เตรียมการรวมร่างไว้สามแบบเป็นไงล่ะข้าพเจ้าจะเลือกเองตามอารมณ์ของวันนั้นวันนั้นเป็นยังไงอะ
โอ้เป็นความคิดที่เฉียบแหลมมากเลยละขอรับ
ก็
ฮะ
คอส A คอส B เหรอกอง
รู้สึกน่าจะดูดีอยู่นะ
แล้วก็แบบว่าการรวมร่างแนะนำของวันนี้ก็ดีนะโอจ้า
เข้าใจแล้วล่ะกองถ้าอย่างนั้นขอไปลองคิดดูก่อนสักหน่อยนะกอง
สักหน่อยปี
วันนี้ยังไงก็ถอนตัวกลับกันก่อนเถอะนะกองพวกเรา
อืมพรุ่งนี้แหละจะเอาชาคุกลับคืนมาให้ได้เลย
ยอดเยี่ยมมากท่านโอจารุไล่พวกยักษ์เล็กไปได้อย่างงดงามด้วยเรื่องคอส A คอส B เลยละขอรับ
รอเดี๋ยวก่อนกอง พวกนายเป็นใครกันเนี่ยกองฮะ พวกเราก็คือทริโอยักษ์เล็กจากเมื่อวานยังไงล่ะกองเนี่ยพวกนายจะผลัดวันประกันพรุ่งแบบนี้ไม่เอาชาคุคืนให้ได้ไปถึงไหนกันน่ะ
พวกเราจากเมื่อวานเหรอ
เอ้ยไม่อยากถูกพวกเราจากเมื่อวานที่เอาชาคุคืนไม่ได้มาบ่นหรอกนะกองรู้หรือเปล่าฮะ
พูดอะไรออกมานะพูดเอาไว้ว่าพรุ่งนี้นี่แหละแต่ก็มาเอาคืนไม่ได้คือพวกเธอไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่วันพรุ่งนี้สักหน่อยเพราะเราพูดว่าพรุ่งนี้นี่แหละจะเอาชาคุคืนมาให้ได้ต่างหากเล่
เพราะงี้แหละถ้ามองจากตัวฉันในเมื่อวานวันนี้ก็คือวันพรุ่งนี้ยังไงล่ะก้องถ้ามองจากตัวฉันในวันนี้วันนี้ก็จะเป็นวันนี้นั่นแหละก้อง
รู้สึกเวียนหัวขึ้นมาเลยปี เมื่อวานกับวันนี้ไหนคือพรุ่งนี้ละปี
เอาเถอะนะทะเลาะกันไม่ดีหรอกนะ
ห
ถ้าอย่างนั้นเราทุกคนใช้ถนนเก็กโคไปวันพรุ่งนี้และดูว่าจะเอาชาโคคืนได้หรือเปล่ากันไหมล่ะโอจ้า
โอ้อย่างนี้นี่เอง
อาจจะรู้มารู้หวยดีมากปี
ข้ามเวลาแล้วนะ ที่นี่ก็คือเมืองเก็กโคในวันมะรืนเหรอกอง
ไม่ต่างกับเมื่อวานเลยปี
วันนี้ยังไงก็ถอนตัวกลับกันก่อนเถอะนะกอง
พรุ่งนี้แหละจะเอาชาคุกลับขึ้นมาให้ได้เลยให้ได้เลยปี
ยักษ์น้อยเจอกันพรุ่งนี้นะ
รอก่อนกอง
ยาย
ว่าพวกนายเป็นใครกันนะกองฮะ พวกเราก็คือทริโอยักษ์เล็กจากเมื่อวานนะสิกองพวกเราก็คือทริโอยักษ์เล็กจากเมื่อวานซืนนะกอง
หมายความว่ายังไงเนี่ยพวกเราหนึ่งสองสามสี่มีอยู่เก้าคนเนี่ยใช้ถนนจันเพนผ่านมาจากเมื่อวานกับเมื่อวานซืนยังไงล่ะ
อ๋อเป็นแบบนั้นเองเหรอกองถ้าอย่างนั้นก็พอดีเลยสิกองพวกเรามารวมพลังเอาชาคุคืนมาจากโอจารุมารุกันเถอะนะกองฮะ เงอะมีวิธีนี้ด้วยเหรอฮะกอง
ถ้ามีพวกเราอยู่เก้าคนแล้วก็โอจารุมารุเองก็ไม่ขนามือหรอกนะหรอกนะปี แบบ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 
โอ้โอ้จ้า
วันนี้เราจะเอาชาคุคืนให้ได้เลยปี
วันนี้แหละเอาชาคุคืนมาให้ได้เลยล่ะกองรวมร่าง
รวมร่าง จึบจึบจึบสูง
หัว
ปี
โอ้จะพูดยักษ์น้อยถึงมีเก้าคนก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกนะ
ยายลุกไม่ขึ้น
เฮ้ยถ้ามีเก้าคนมาคิดวิธีรวมร่างใหม่ดีกว่านะกองอ่ะ
ใช้เป็นรูปแบบพีระมิดแล้วจะเป็นยังไงไปกันอีกรอบเถอะปี
ไม่ละรอก่อนนะกองยังไงเสียไม่ต้องเก้าคนหรอกใช้คนจำนวนมากๆมากๆก็ได้แล้วนี่กอง
ทำยังไงเหรอ
สามวันข้างหน้าสี่วันข้างหน้าห้าวันข้างหน้าหกวันข้างหน้าหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้าเรียกพวกเราจากทั้งหมดนี่มาให้หมดเลยกอง
อ๋อ
อย่างนั้นไม่ต้องหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนข้างหน้าสองเดือนข้างหน้าสามเดือนข้างหน้าเรียกพวกเราจากทั้งหมดนี่มาให้หมดเลยเถอะกอง
อ๋อ โอ้จ้าเสียงเอะอะอะไรอ่ะ
ขอรับ
โอ้จ้า พวกยักษ์น้อยตั้งกี่คนกันล่ะเนี่ย
โอจารุมารุวันนี้แหละจะขอชาคุคืนกลับไปละกองรวมร่างรวม ร่าง
ได้ยินแล้วเจ้าตกใจ
ดูแล้วหัวเราะแซ่ดูแล้วหัวเราะแซ่
พวกเราคือหนึ่งในลูกน้องของมันเองในลูกน้องของมัน
อาโอเบ
ฮิซึเกะ อากาเนะ
อาโอเบจากวันพรุ่งนี้
ฮิซึเกะจากวันพรุ่งนี้อากาเนะจากวันพรุ่งนี้
อาโอเบจากวันมะรืน
ฮิซึเกะจากวันมะรืนอากาเนะจากวันมะรืน
อาโอเบจากสามวันข้างหน้า
ฮิซึเกะจากสามวันข้างหน้าอากาเนะจากสามวันข้างหน้า
อาโอเบ จากสี่วันข้างหน้า
คิสเกะจากสี่วันข้างหน้า อากาเนะจากสี่วันข้างหน้า
อาโอเบจากห้าวันข้างหน้า
คิสเกะจากห้าวันข้างหน้าอากาเนะจากห้าวันข้างหน้า
อาโอเบจากหกวันข้างหน้า
คิสเกะจากหกวันข้างหน้าอากาเนะจากหกวันข้างหน้า
อาโอเบจากหนึ่งสัปดาห์ข้าง
โอจ้า
คิสเกะจากหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้าอากาเนะจาก
หน้า
เรนโบว์ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะโอจ้า
หนึ่งสัปดาห์ข้างหน้า
ขอรับท่านโอจารุมารุ
กลับมาแล้วล่ะ อ้าวกลับมาแล้วเหรอโอจารุ โอ้เหรอดีจังเลยจ้า โอจารุอาบน้ำนะ
อาโอเบจากเจ็ดร้อยแปดสิบสามวันข้างหน้า
คิสเกะจากเจ็ดร้อยแปดสิบสามวันข้างหน้าอากาเนะจากเจ็ดร้อยแปดสิบสามวันข้างหน้า
อาโอเบจากเจ็ดร้อยแปดสิบสี่วันข้างหน้า
คิสเกะจากเจ็ดร้อยแปดสิบสี่วันข้างหน้าอากาเนะจากเจ็ดร้อยแปดสิบสี่วันข้างหน้า
โอ้จ้ายังอยู่กันอีกเหรอเนี่ย